สวัสดีครับเป็นครับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางของเซบีครับบรรยากาศด้านหลังเวทีครับก่อนขึ้นเวทีทำการแสดง ป๊าดพระเอก นิสัยดีอารมณ์ดี เอ้ย ฮะ บกเกินหาคำบกเกินหาคำ นี่สวัสดีนางเอกคนสวย กำลังโดบกาแฟ ครับผม
มันจะได้เสดอทั้งคืน
ครับผมนี่นางฟัก
เติมพลังด้วยกาแฟ
ครับ
มันอยากนอนแล้วว่าเป็นอย่างหรอก
แมนว่ะ ฝากผลงานนางเอกด้วยนะเออ นี่แหละครับบรรยากาศด้านหลังเวทีครับบอสโจก็ ดูแลศิลปินด้านหลังครับ เต็มที่เลยโอ้สวัสดีผู้จัดการมาเดียว ป๊าดพระเอกเงินแสนพระเอกเงินล้านพระเอกเงินหมื่นเอ้ยอีอย่างนี่ ฮัลโหล อะไรครับนี่อะไรครับนี่ โอ้ยกำลังตุ่มโฮม
ซิม
ผ้าเข่า ครับผม ปุ่นละอีลา สงสัยสีหิววะ <laughs> สงสัยสีหิวอีลาสีหิว
ทำไมตาลอยๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน วันนี้ฝีมือของคุณแองกี้หรือเปล่าเนี่ย เหรอ ยังไม่ใช่ใช่ไหม อืมอุ๊บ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  อุ๊บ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  อ๋อนี่ทีมงาน ทีมงานเมคอัพ นะครับของน้องครับผมฝาก ชื่อหน่อยฝากชื่อเมคอัพเราหน่อย
ชื่อเกมครับช่างทำผม
อ่า
โดมครับทักมาเนี่ยแต่งหน้าน้อง
ครับ ครับแล้วยังคงติดตามน้องอยู่ใช่ไหม
ถ้าเกิดมีโอกาสครับไว้มากรุงเทพมันก็จะมาดูแลน้องครับ
ครับ ครับ โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักของน้องอุ๋งอิงก็เป็นกำลังใจให้กับช่างแต่งหน้านะครับ โอ้ยอีหล่าก็สิหิวขักเว้ย อีหล่าก็สิหิวขักปุ้ยกับเขา บรรยากาศด้านหลังเวทีครับก่อนขึ้นทำการแสดงครับมื้อนี้ครับ พุ่นละครับนางเอก นางเอกมาใหม่พระเอกมาใหม่ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศด้านหลังเวทีโอ้พี่ออส ขาดไปไม่ได้เนี่ยแอดมินเพจ ตัวจริงเสียงจริงของน้องอุ๋งอิง ดูแลเพจ
และสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ผม นี่แหละครับมาดูแลน้องอุ๋งอิงด้านหลังเวทีครับ
รอถ่ายงานให้น้องกินก่อน
อ่า น้องหิว
น้องหิว
<laughs>
กองทัพต้องเดินด้วย
ท้องอ่า นี่ ดูแลด้วยพี่หมอนอิงด้วยเห็นไหมเนี่ยเออ พี่หมอนอิงดูแลเต็มที่เลยวันนี้ สีอะไรวันนี้
แล้วสีอะไร
ชุดชุด
อ๋อชุดสีดำแดง
โอ้เลิศ
คอลเลคชันมือเบส
อืมเลิศเลิศเลิศ สุดยอด กินเยอะนะ
จริง
เดี๋ยวเปิดฤดูกาลมาเนี่ย
พอแล้ว
เออ
แล้วมากิน
ออกกำลังกายเหมือนผู้จัดการคุณหน่อยสิ
ขึ้นหกทุ่มเลิกตีสอง ขึ้นหกทุ่มเลิกตีสอง
อันนี้คือ
ขึ้นหกทุ่มเลิกที่สองคุณนะ ปาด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 
อันผมขออนุญาตไปถอดหัวจะเข้านะครับ
<laughs>
แม่นเราจะคล้องมาท่านได้มัดหัวแม่
ดีใจกับผู้บริหารด้วยนะครับ ข้างในเต็มแล้วครับ
น่ะ
ดีใจด้วย เต็มที่นะครับ พี่น้องหลายแห้งข้างใน มีแต่แฟนคลับ เอฟ ซี เลยสวัสดีครับน้องเอ น้องเอก็สิหิวขักเนี่ยน้องเอยำถ้วยถ้วยถ้วยโอ้ย
กินเหรียญด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้กินเหรียญถ้าแต่กินอีหลี
อ่าแต่กินอีหลีสิคักกันนี่ ผู้นางเอกผู้มากความสามารถครับ
พี่แอนผสมทอง
พี่แอนผสมทองน้องก้าว
โอ้ยบ่แม่
น้องก้าว
ว่าไปเนาะ
เอ็งเบิ่งยังคือเนาะ
บวกกับน้องหยือของเรา นางเอกมาลัยเอ้ยเพิ่นยังกว่า
นางเอก
บ่ไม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 ่
ง่วงไม่หัน
บ่แม่นนางเอกง่วงไม่หัน
เอิญบ่ดีบ่บอกน้ำเด้อค่ะ
เอ้าเดี๋ยวอายสิเอิญให้ขนาดมา นางเอกบ้าน นางเอกสาวแหล่บ้านนาน้องปันปันจริยาเพชรบ้านแพง
มันบกคองเด็
ฮะ
มันบกคองมันต้องมีสระอัน
มันจังไหนเอา
มันต้องมีสระอัน
สลานยังไง
ฮะ
ยังไง
ก็คือจังเอกงวกบ่หันนั่นแหละ
อ่า เห็นคลิปเห็นคลิปอายเห็นหายไป ฮะ นางเอกมาเลยเงินแสน หกทุ่มเลือกเที่ยงคืน เอ้ยเลือกเออหกทุ่มเลือกเลือกที่สอง หันหน้ามาหน่อยดิ คนสวย เอ๊ะบ่หันหาอายเลยมา บานบาน เฮล เที่ยงคืนครับสวัสดีครับผู้จัดการ พระเอกมาลัยเงินแสนพระเอกมาลัยเงินหมื่น กล้วยวรชัยฮะ
เรียกอะไรเงินร้อย
ใครอ่ะป๋าเหรอ
ไม่เสียบี้
โอ้โห
ผมไม่ได้เลย
มันแน่นอนอยู่แล้วโอ้สุดท้ายถอดหัวเราบอกพระเอก
อีกชั่วโมงหนึ่ง
เออใช่ไม่ไหว
นี่แหละครับบรรยากาศข้างในครับ กับประมาณนี้แหละครับ
แต่ว่าตอนนี้คนข้างในเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว พาไปพบปะกับนางเอก ใหม่ล่าสุดของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องป๋อมแปม
ค่ะปอแปมมันติพรเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของการออกงานมินิคอนเสิร์ตค่ะ
ครับ
จั่งใดก็ฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจแหน่เด้อค่ะผิดพลาดจั่งใดก็
ครับ น้อง
ยินดี
น้องอาจจะมาใหม่นะแต่ว่า มากมายมากมายมากมายด้วยฝีมือฝีไม้ลายมือและเสียงเพลง ดีป่ะดีป่ะ <laughs> เกินเกิน
ยัง ยังต้องพัฒนาอีกหลายอย่างอยู่ค่ะพี่น้อง
บอลาเห็นฝีไม้ลายมือจาก จากรัตนศิลป์อยู่ อายเห็นอยู่เพราะว่าบ้านอายจ้างไว้ทุกปี ใช่ใช่ใช่ปีก่อนก็จ้างฮะ
อายุบ้านใดค่ะ อายุบ้าน
บ้านผือ
อ๋ออ๋อ
วัดสว่างบ้านผืออ่ารัตนศิลป์จ้างทุกปีใช่ รัตนศิลป์นี่บ้านพี่นี่บ้านเสียนี่จ้างทุกปี ทำไมถึงจ้างทุกปีรู้ไหม เพราะฝีไม้ลายมือของวงรัตนศิลป์ก็จะมีสังวาสในรูปอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับสาวน้อยแต่สาวน้อยอีกแบบหนึ่ง ชมหมอลำต้องชมทุกคณะอ่าชมชมนี่ชมในรูปแบบของ กรลำกรเต้ยกรเสดิร์ดเหมือนกับสาวน้อยไงอ่าและน้องนี่ ป๋อมแปมนี่บอกได้เลยว่า สังวาส บนเวทีสวยมาก
แปมงาม
ขอชื่นชม
หลายแม่นบ่คะพี่น้อง
ครับ
แปมงามหลายเพิ่นว่า
งามมันกับเพจป่ะ
นี่เด้
โอ้ยเสียวันนั้นรุดปากว่าเลยว่า
เพจนะเพจหลักนะ
นั่นนะเดียว
ฝากพี่น้องให้
ตายแล้ว
เสียพูดอะไรไป
กำลังแรงใจด้วยค่ะพี่น้องค่ะอ่าในระยะนี้ก็ไป on tour กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มรูปแบบค่ะ
ครับ
อ่า
เขาข้างในก่อนลูกแสดงเที่ยงคืน เปลี่ยนเวลา
นี่แหละ น้องมาใหม่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเสี่ยบี้จะมาสัมภาษณ์ให้อีกทีว่าน้องบอมแปมนะครับเป็นศิลปินหน้าใหม่ ที่มาสังกัดวงสาวน้อยอู้สวัสดีน้องนางหางเครื่องสาวสวยทั้งนั้นเลย ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี น้ำเดิมที่จะมาชมรายการมินิคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่น้องนางหางเครื่องมีแต่คนงามๆเป๊ะๆ เออเป็นกำลังใจฝากติ๊บมาลัยด้านหน้าเวทีในงานมินิคอนเสิร์ตด้วยนะจ๊ะให้กับน้องนางหางเครื่องแต่ละคนแต่ละท่าน นะครับนี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีครับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ เจาะเกาะติดไปนำกันครับผมแล้วก็ฝาก รายการ on tour ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเบิ่งในเพจแล้วครับเรื่อยๆครับว่าที่สิทำการแสดงที่ไหนตรงไหนแน่ โอ้โห
อ๋อละอ๋ออ๋อ นั่งคือกอดคู่ตอนออดิชั่น
ขอขอขอหันหน้ามาเจอหน่อย ซุปเปอร์
เห็นไหม
ยูทูบเบอร์ ช่องนี้ผู้กดติดตามเป็นแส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 นแตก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 
สวยปะล่ะ
หมอแก เท่า
เห่าแต่แขวแอลยังดีจบว่าเออ
เต้ ไอ้บังดู
อ่า
ดึบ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 นั่นแหละ
รอดู คือกระดังงาลนไฟค่ะรุ่นนี้
นี่ฝากติดตามช่องวันนี้เด้อ
ฝากติดตามช่องเสี่ยบี้ด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามนี้อีกช่องหนึ่ง
ช่องก้าอดิศรลำเพลิน Official นะคะ
ไม่ต้องติดตาม
ครับ
กำลังไลฟ์อยู่
ค่ะไม่ต้องติดตามค่ะ
ฝากติดตามน้องด้วยฝากไม่ต้องติดฝากติดตามครูปอแล้วเพราะแสน subscribe แตกแล
เนาะแสนแล้วของเขาแสน้แตก
วเออ
เสียงอากาศได้หายไปเป็น
อ่ะ นี่แหละครับบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ ที่เสี่ยบี้มาเก็บให้เพื่อนครับ เอฟ ซี ได้ติดตามครับ เอาโอเคสุดท้ายท้ายคลิปครับเสี่ยบี้ขออำนวยอวยพรอวยชัยแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณะสุขะพละแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องเสี่ยบี้นะครับมีคลิปดีๆครับช่วงท้ายคลิปครับกดติดตามได้เลยครับเนี่ยเนี่ยฮะคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับกดเลยครับกดเลยนี่คลิปดีๆนะครับอยู่ตรงนี้ครับฝากกดติดตามต่อเนื่องได้เลยครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ